อ่ะอีกหนึ่งประเด็นนะครับสำหรับน้องจูเน่คุณผู้ชมนะครับงานนี้ออกมาเคลียร์ในเรื่องราวของสถานะนะครับระหว่างน้องเจ้านายคุณผู้ชมนะครับตอนนี้เนี่ย status ของเขาทั้งคู่เนี่ยเป็นแค่เพื่อนสนิทกันเท่านั้นนะครับรายละเอียดของข่าวจะเป็นยังไงไปฟังจูเน่สัมภาษณ์พร้อมๆกันเลยครับ
นายก็เป็นเพื่อนสนิทก็เหมือนที่นายก็พูดกับหลาย ๆ คนหนูเชื่อว่าก็ เราได้เล่นซีรีส์ด้วยกันใช่ไหมคะนายฉลาดเกมโกงแล้วก็ได้มีโอกาสทำโปรเจกต์ด้วยกันต่อก็คือช่วงแปะหัวใจเมื่อปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตั้งแต่แปะหัวใจก็ เหมือน จริง ๆ เหมือนได้ทำความรู้จักเขาใหม่แล้วก็เพิ่งรู้ว่าจริง ๆ ก็มีหลาย ๆ อย่างที่คล้ายกันนะ หรือแบบเพื่อนเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจริง ๆ เหมือนได้เพื่อนอีกคนเพิ่มมาค่ะ หนูเอาจริง ๆ ส่วนตัวไม่เคยคุยกันเรื่องนี้ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่ามันเหมือนเรารู้ดีว่าเราเหมือนเป็นวัยรุ่นแล้วเราก็ทำงานตรงนี้อะเนาะเราก็รู้ว่า เราอยากใช้เวลาคิดให้ดีแล้วค่อยๆเรียนรู้กันจริง ๆ คือมันก็ตอนแรกไม่ได้คิด แต่ว่าพอเหมือนมันเริ่มหนูว่ามันด้วยกระแสที่แบบมันจิ้นมาตั้งแต่เพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มมีที่แบบ เอ๊ะหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต่างกันนะคะ การที่เราแบบเรามีความรู้สึกดีๆ กับการอยู่ในความสัมพันธ์มันต่างกันเนาะเราก็เลยรู้สึกว่า เอออะไรจะเกิดมันก็เกิดแต่ว่าตอนนี้เราแบบเราโฟกัสกับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าเรามากๆหนูว่าทั้งตัวหนูเองและทั้งตัวเขาตอนนี้มันเหมือนมีอะไรหลาย ๆ อย่างให้โฟกัสในชีวิตที่มันใหญ่กว่ามากๆค่ะเอาตรงๆนะคะ เพราะว่าอย่างของเขาเท่าที่หนูทราบนะก็คือเขาก็ตอนนี้เขากลับไปเรียนต่อ แล้วก็โฟกัสกับการเรียนมาก ๆ ส่วนเราเราก็มีโปรเจกต์หนังมาทั้งปีเลยอะค่ะ ก็เลย จริง ๆ เราก็ เป็นแบบ เป็นความสัมพันธ์ที่ถ้ามันจะเกิดขึ้นหรืออะไรเราก็ไม่ได้ไปรีบหรือว่าจะไปถามหาอะไร เพราะว่าเราอะเป็นวัยรุ่นที่มีความฝันแล้วเราต้องการจะแบบคว้าโอกาสที่เราได้ในการทำงานตอนนี้ให้เต็มที่ที่สุดค่ะ เป็นเพื่อนกันแล้วเราก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรในชีวิตเขาค่ะเอาตรงๆเราชอบตัวเองเรามีกำลังใจในการที่จะทำงาน แล้วก็มีกำลังใจที่จะใช้ชีวิตต่อไปบนโลกใบนี้ทำตามความฝันเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากกว่า
เอาจริงๆนะคู่นี้เนี่ยเขาก็มีกระแสคู่จิ้นมาก่อนหน้านี้สักพักใหญ่แล้วนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็เคลียร์
ใช่ ค่ะ
status กันไปว่าตอนนี้เนี่ยฐานะเนี่ยก็คือแค่เพื่อนสนิทกันเท่านั้นแต่เอาจริงๆเลยถ้าแบบว่าจะคบหาดูใจกันเนี่ยก็เป็นคู่ที่แบบน่ารักนะ
อืม น่ารักนะนะคะ
น้องเจ้านายกับน้องจูเน่จอจานเหมือนกันเลยนะ
ใช่ค่ะ จอจอเนาะน่ารักน่ารักนะคะคุณผู้ชม